บัด นี้ นับมืออาวสานสิ้น ปีเดือนเข้ามาใส่วันขึ้นกับเต่าเปลี่ยนวนเกี่ยวดอกเฮมัง สังขารานับมือก่อนบ่คือเก่าดอกข้างหลังเบิ่งเป็นอย่างโตนับวันดอกแห้งลา บ่จากตาหูแก้วความจรานับมือแก่คือมุดแดงไตขอบโดงงูเกี่ยวดอกเต้าคืน นะ เป็นจังสี่เอิ้นว่านอสังขารมันเป็นของวนเวียนเปลี่ยนไปบ่คงที่50 ปีไปแล้วสิมีแนว อย่างแน่แย่คนเข้มกะบ่ได้ตานั้นกะบ่ดี60 ปีไปหน้า70 ปีนับมือต่างละยมเอ้ยยามสิลุกสิย่าง จักปวดหลังปวดท้องข้างห้องพองโอย80 ปีคันกงโกกงโกย หูบ่ได้ยินหยังตากะฟังพ่อตาเบิ่งหยังบ่มีหู80 ปีบ่มีซ้ำสมัยคนสีศอกหาผู้เฒ่าอายุร้อยสมัยนี้นั่นละบ่มี ละคนสมัยเดียวนี้เกิดง่ายตายไว้อายุ60 ปีแก่ชราพอแล้ว บ่คือสมัยก่อนพ้นสมัยตาทวดปู่ผู้เฒ่าอายุร้อยสมัยนั้นแห่งหลาย เป็นน้ำขาวน้ำยกศาสนาออกมาจันนะ ชีวิตเฮานับมือสั่นนะคือวันเอ้ยนับมือพานมันบ่เป็นจันสารบ่ยืนนานหอดรอยสิตายจ้อยระวังกลาง ชีวิตเหมือนน้ำข้างวางอยู่บนใบตองคือดังน้ำมันไหลเลื่อนไว้ก็ฉันนั่นเองชีวิตเฮานับมือสั่นคือดังในโคบานตอนงัวไปด้วยไม่โคนมัจจุราชก็จังตอนเน่าได้กันดังกาละเชิญเด้อเชิญท่านครับเครื่องเขื่อนสืบต่อกองบนเด้อเพื่อเป็นทุนเสบียงทางย่างไปดอกเมืองฟ้าคนชราหรือเฒ่าหรือหนุ่มสาวก็ตามสร้างพวกเจ้าเสือว่ายืนไก่ฟังเสือว่านั่งไก่หวยพวมสีมวยเข้าสู่คุมนะอย่าได้หัวโยมโยมนึกว่าสินั้นตายหลายเดียว นะ จากเมื่อใดวันใดบ่มีไผสิหัว เจ็ดเบิ่งดู แม่แต่สาปัญญูเจ้าของเฮาเพิ่นยังเลิศทุกฝ่ายก็ยังตายมิ่งมอยถอยเข้าสู่นิพพาน เพราะเหตุนั้นฉันขอเชิญทุกท่านสืบต่อกองกุศลละเพื่อได้ติดตามตนดังเงาเทียมข้างละยามมาว่างขันหามรณะมอยมิง เงินบ่ทานพอแดงสินบ่มีต่อก้อยสิถอยเข้าสู่อบาย ย่านเจ้าทุกข์ยากหายเมื่อตายจากเมืองโคนเชิญเจ้าหากุศลเชิญเจ้าหาผลบุญละเชิญเจ้าหาคุณความดีก็บุญน้อเอาไว้นะเกิดเป็นคนมาแล้วสืบใส่ตนเอาไว้เป็นปัจจัยเมื่อนา พาเฮาได้ทรงเจ้าประสงค์สิ่งใดก็สิได้สิ่งนั้นบันดาลให้ดังอุราบนะว่าเชิญเดิมทั้งพ่อลุงแม่ป่าน้อยนมสุมสาวทั้งหัวข่าวอ่อนชราตาแจ้งเชิญเจ้าแปลงทางสร้างนิพพานังให้มนฟังละสิได้ไปอยู่ยังสวรรค์พูน เสื่อนมนุ น้อม